สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทางหน้านี้นะครับคือวัตถุมงคลของหลวงปู่ทองวัดบ้านโนนยางนะครับซึ่งผมก็เคยได้เฮ็ดไปหลายคลิปแล้วในในเรื่องของวัตถุมงคลหลวงปู่ทองนะครับ แต่ถ้าผมได้ของใหม่มานะครับผมก็สิมาแนะนำพี่น้องเรื่อยๆครับเพื่อเป็นการทบทวนความรู้เพื่อเป็นการทำความเข้าใจนะครับ เอานะครับกะมาเริ่ม อันแรกเลยนะครับนะเอาเร็วๆเวลาจะได้กระชับนะครับนะ เหรียญล่อหาจานนะครับนี่ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมเป็นเครื่องรางยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งของหลวงปู่ทองที่มีแพร่หลายนะครับแต่ในความแพร่หลายนั้นก็จะมี การยัดเป็นของสำนักวัดนี้ก็มีนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับบาง อย่างนะครับก็เป็นของสำนักนี่แหละแต่มีความแตกต่างออกไปคนก็สิ มีการเข้าใจผิดว่าบ่แม่นมีการเข้าใจผิดว่า บ่ถูกต้องนะครับมื้อนี้ผมก็สิมาแนะนำอีกเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะชัดเจนกันแล้วล่ะแต่ก็ เพื่อสำหรับคนที่เขามาใหม่บ่ได้ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับนะก็สิ มาไขข้อข้องใจมาอธิบายสู่ฟังว่าความเป็นไปเป็นมาจังใดนะครับหรือผู้ใดอยากจะรับชมรับฟังคลิปวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดร ของสำนักอื่นๆนะครับผมก็ มีคลิปวิดีโอแนะนำแล้วก็สอนวิธีการเบิ่งให้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปเบิ่งในหน้าไทม์ไลน์ของช่องนักเลงพระท้องถิ่นได้นะครับคือช่อง YouTube ผมนี่แหละนะครับแล้วก็เข้าไปกดในหมวดของวิดีโอนะครับก็จะมี วิดีโอแนะนำวัตถุมงคลหลากหลายสำนักหลากหลายอย่างของจังหวัดอุดรแล้วก็มีอีสาน รอบนอกปนมานิดหน่อยนะครับนะมาแนะนำกันนะครับ เอาละครับเหรียญนะครับหลวงปู่ทองนี่จะมีลักษณะการจานอยู่หลายจานนะครับ แต่ที่เป็นร้อยจานที่นิยมนะครับจะเป็นลักษณะการจานแบบนี้นะครับ เราจะเห็นเนาะว่าเป็นลักษณะการจานแบบนี้นะครับเป็นตัวยันพุทธซ้อนนะครับนะแล้วก็มีอักขระด้านนอกอีกนะครับ อันนี้เป็นยันพุทธซ้อนนะนะโมพุทธายะนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นอักขระยันอีกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับถ้าถ้าเหรียญใดที่บ่ได้แตะปิดรูปมาหรือบ่ได้เหลี่ยมเก่ามากก็สิมีการลงยันเป็นบางเหรียญนะครับแต่ส่วนมากจะลงฝั่งนี้นะครับ อ่าลักษณะแบบนี้นะครับเด้อต้องอ่าลาก นะครับต้องขมวดเส้นขึ้นไปมีความสวยงามเรียงกันเป็นชั้นนะครับแล้วก็มีขีด แบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้นะครับ ส่วนอันเป็นที่จานแบบโค้งๆนะครับโค้งๆที่บ่ได้ตรงหลังคาบ่ได้ตรงแบบนี้นะครับ ที่จานเป็นโค้งๆกะแม่นคือกันครับแต่จะเป็น อ่าคือลักษณะการจานเนี่ยเราบ่สามารถบอกได้ว่าผู้ใดจานรูปแบบใด อ่าจานลักษณะแบบใดเป็นของแบบใดเป็นของสำนักนี่หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นจานยันพุทธซ้อนนะครับหรือว่าจะเป็นจานอักขระอื่นกับเป็นของสำนักนี้คือกันครับนะแต่ เฮาต้องเบิ่งให้ดีนะครับการจานของสำนักนี้จะมีอยู่ สองถึงสาม แบบนะครับ คือแบบแรกนะครับที่เป็นที่นิยมกันแล้วก็เป็นมาตรฐานในหมู่นักสะสมผู้นิยมของสายนี้คือ จานลักษณะแบบนี้ครับนะตัวยันพุทธซ้อนยืดนะครับยืดยืดยาวๆแบบนี้หลังคาจะตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็จานยันพุทธซ้อน อ่าเป็นแบบโค้งๆนะครับเป็นแบบโค้งๆทั่วไปนะครับและก็เป็นจานอักขระ ซื่อๆบ่มียันพุทธซ้อนนะครับ เป็นของสำนักนี้คือกันครับแต่ ด้วยที่ว่าเป็นงาน handmade เป็นงานจานมือทีละอันเฮาก็บ่สามารถระบุได้ว่านอกเหนือจากการจานลักษณะนี้เนี่ย จะเป็นของสำนักนี้บ่อันนี้เฮาก็ต้องทำความเข้าใจนะครับนะแต่ให้ยึดที่มาเอาครับถ้าที่มาจาก มาจากท้องถิ่นก็น่าจะโอน่าจะโอเคอยู่ครับนะแบบได้รับมาจากท้องถิ่นจริงๆนะบ่แม่นไปซื้อมาในท้องถิ่นนะครับเช่นว่าปู่ให้ย่าปู่ให้ย่าย่าให้แม่ให้พ่อให้ลูกยังต่อกันมาจังซี่เออสืบเสาะได้ว่าเป็นคนท้องถิ่นจริงๆก็ น่าจะโอเคอยู่ครับแต่ มาตรฐานที่หาเรียนหากันเป็นมาตรฐานคือลักษณะการจานแบบนี้นะครับ ลักษณะการจานแบบนี้นะครับก็สิมีการแยกออกไปอีก เป็นลักษณะการจานธรรมดา และก็ลักษณะการจานแบบ ยอดนิยมหรือตำแหน่งมหาอุดนะครับที่เขาเอิ่นกันครับคือผ่านจมูกอ่าจานผ่านจมูกผ่านหูจานผ่านปากอันนี้คือตำแหน่งมหาอุดนะครับ เป็นตำแหน่งที่หายากนะครับส่วนมากจะผ่านปากผ่านจมูกนะครับแต่หูบ่ผ่านหรือว่าจะผ่านปากผ่านหูแต่จมูกบ่ผ่านจังซี่นะครับ อ่าอันนั้นคือเป็นลักษณะการจานอีกแบบนึงนะครับแต่จานแบบนี้นะครับนี่ครบสามนี่ครบสามอย่างเลย หูจมูกปากนี่นะครับอันนี้คือจานยอดนิยมนะครับคือจานตำแหน่งมหาอุดที่สายนี้เขาเล่นกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับอันนี้คือเจ้าของเก่าเขาน่าจะกรอบแตกแล้วเอารูปมาปิดไว้นะครับ อ่าปกติรูปนี่จะอ่าแปะอยู่ข้างหลังแต่จะบ่มีหนังเสือจะเป็นรูปซื่อๆนะครับอันนี้เข้าใจว่าอ่ารูปกับหนังเสือนี่ นะครับ เป็นชุดเดียวกันแต่บ่ได้อยู่ในชุดของเหรียญนะครับเพราะว่าชุดของเหรียญจะเป็นแค่รูปซื่อๆนะครับอันนี้เข้าใจว่า อ่ากรอบเก่ามันแตกเขาอาจจะเก็บมาแปะไว้นะครับเพื่อไว้ใส่ส่วนตัวนะครับ อันนี้คือเหรียญอ่าเครื่องราง ของหลวงปู่ทองวัดบ้านโนนยางนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นตะกรุดสลิกาอันนี้เป็นเงินสามดอกนะครับเป็นเงินสามดอกเลย วิธีการนี่คนอาจจะงงว่าเฮาจะเบิ่งจังไดว่าให้เป็นของหลวงปู่ทองวัดบ้านโนนยางนะครับนี่ผมจะแนะนำเบื้องต้นคร่าวๆที่ผม อ่าผ่านมาหลายชุดผ่านมาหลายดอกผ่านการศึกษาและก็วิเคราะห์ของแต่ละชุดแต่ละชุดมานะครับมันมีเอกลักษณ์ตายโตอีหลีครับนะ บ่ว่าจะน้อยจะใหญ่ชุดสามกษัตริย์ชุดเงินสองดอกหรือว่าเงินสามดอกหรือว่าอ่า ชุดสามกษัตริย์นิ้วหนึ่งหรือว่านิ้วครึ่งอย่างนี้นะครับผมพิจารณาแล้วก็มีการตรวจสอบเบิ่งแล้วว่ามันเป็นงานศิลป์เดียวกัน ลงอักขระแบบเดียวกันจริงๆครับ คือนะครับ จะมีดอกสันก็นี่ก็มีนะครับนะอ่าดอกสันก็นี่ก็มีนะครับแต่สูงสุดน่าจะประมาณนี้แหละเท่าที่พบเจอนะครับ จะมีการ ในหลอดตะกรุดนี่จะมีการ ตีตารางนะครับตีตารางยันนะครับเพราะที่นี่พอตีตารางยันแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเวลาม้วนเนี่ยมันจะเป็นสามเปราะนะครับสามเปราะคือเป็นร้อยขีดนะครับสาม สามจุดตรงนี้นะครับนี่ อ่าแต่ไอ้ตัดมุมตะกรุดหัวอ่าสี่มุมนี่นะครับตัดตะกรุดสี่มุมนี่มันก็แล้วแต่เด้อครับเด้อ แล้วแต่เพราะว่าถ้าเป็นชุดเล็กเพิ่นก็บ่ตัดถ้าเป็นชุดใหญ่แบบนี้เพิ่นก็ตัดเนาะ เดี๋ยวซอง อ่าเห็นบ่ อ่าเห็นบ่นี่ตัดมุมตะกรุดสี่มุมนะครับเห็นบ่นี่นะครับ ส่วนนี้เป็นสามปอนี่เราจะเห็นว่าเป็นนุ่นๆอันนี้มันกรอบเก่ามันเริ่มล้านแล้วครับ มันจะเป็นร่องนุ่นออกมาเห็นบ่เห็นอยู่เนาะชัดเจนอยู่เนาะมันจะเป็นร่องนุ่นออกมานะครับนี่สามจุดเลยนะครับ อ่าสามเปาะผมเอิ้นผมเรียกว่าจานสามเปาะนะครับ อ่าแบบนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นของสำนักหลวงปู่ทองนะครับนะเป็นของสำนักหลวงปู่ทองนะครับ อันนี้มาแนะนำกันนะครับจะได้เพื่อผ่านตาผ่านหยังมาอาจจะบ่ฮู้นะครับเขาอาจจะได้ของดีก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนเขาบ่ได้ อ่าศึกษามาเขาแค่ขายเป็นเงินหรือขายเป็นทองแล้วก็ยัดลงสำนักนั่นสำนักนี่ซื่อแต่เขาไปเห็นถ้า ราคาถูกหรือว่าเป็นของอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มาสังเกตตามที่ผมแนะนำนี่แหละครับนะรับรองว่าถูกถูกจุดแน่นอนนะครับ เอาต่อไปนะครับเป็นตะกรุดชุดมหานิยมของหลวงปู่ทองนะครับคือตะกรุดโทนหานิ้วนะครับนะเป็นตะกรุดโทนหานิ้วนะอันนี้เดิมๆเลย อ่าเจ้าของเขาสงสัยเขา ไปเหลี่ยมทองมามั้งนี่แกะ ปอกตะกรุดหัวท้ายออกเลยตะกรุดมาขายผมนะครับ ลักษณะการจานนะครับเบิ้งให้ดีนะครับเบิ้งให้ดีลักษณะการทักโนแมนลักษณะการจาน ลักษณะการทัด นะครับลักษณะการทักนี่จะมีเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทองนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของสำนักนี้เลยนะครับนะ จริงบ่ต้องส่องกล้องได้หรอกเบิ้งคร่าวๆเอานะครับ เบิ้งจากนี้เลยครับนี่ มันมีเอกลักษณ์ครับอ่าการทักตะกรุดของสำนักนี่นะเบิ้งจากลักษณะการทักแบบนี้ได้เลยนะครับนะ ทักข้างก็หนีบ่แม่นนะครับทักที่ก็หนีกับบ่แม่นนะครับอ่าต้องเป็นทักแบบนี้นะครับที่ที่ที่นิยมเล่นกันนะครับนะ ต้องเป็นทักแบบนี้เท่านั้นที่นิยมเล่นกันนะครับ ปลายตะกรุดนะครับจะมีการตัดมุมนะครับสี่มุมนะครับอ่าปลายมงตะกรุดน่าจะมีการตัดมุมสี่มุมมีทั้งตัดมุมแล้วก็บ่ตัดมุมครับ การพันส่วนมากเท่าที่ผมพบเจอนะครับที่ผมตรวจสอบนี่ก็อยู่ประมาณห้ารอบนะครับสี่รอบครึ่งถึงห้ารอบครึ่งนะครับการหมุนตะกรุดนะ อ่าแต่จะมีดอกใหญ่ดอกน้อยอ้วนก็หนีน้อยนึงหรือว่าน้อยก็หนีน้อยนึงอันนี้บ่เป็นที่ยุตินะครับนะเพราะว่าอยู่กับอ่าไม้ที่พันตะกรุดนะครับอาจจะอยู่ในช่วงเวลาไม้ใหญ่กับตะกรุดกับสีดอกอวบอ้วนขึ้นนะครับแต่ถ้าอยู่ในช่วงเวลาใดที่ไม้ตะกรุด น้อยนะครับตะกรุดกสิพันได้น้อยแบบนี้นะครับนี่ อ่าดอกที่อวบอ้วนก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาต้องแยกเพราะว่าเป็นงานมือเนาะอ่าเป็นงานมือ ปีนี้อาจจะเฮ็ดร้อยดอกจังซี่นะครับอีกห้าปีต่อมาอาจจะเฮ็ดไว้ร้อยดอกเลยเพื่ออ่าเพื่อไว้แจกจังซี่นะครับมันก็เลยบ่ได้ตายตัวสำหรับขนาดอ้วนขนาดผอมของตะกรุดนะครับเนาะ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นตะกรุดโทนคือกันนะครับแต่อันนี้เสียดายหักนะครับเจ้าของเก่าไปใส่แขนแอวนะ อันนี้เดิมๆนะครับนี่เดิมๆเลยนะนะครับ เดิมๆเลยนะครับต้องเป็นลายแบบนี้นะนี่อ่าลายแบบนี้นะครับนี่ สังเกตให้ดีนะครับสังเกตลายของตะกรุดการทักของเชือกให้ดีนะครับต้องเป็นลายแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ได้มาจากคนท้องถิ่นนะครับคนใส่ตั้งแต่สมัยมันเป็นหนุ่มแหละ นะครับแต่วลีใส่โพดนะใส่สมบุกสมบันโพดหักไปนอนทับนี่หัก ตะกรุดนี่นะครับนะเธอเป็นสมัยก่อนเขาที่เฮ็ดจังซี่แหละนะครับ เขาวัดจักเที่ยไปขอจักเที่ยก็สิได้มาชุดละดอกน่าจะเป็นตะกรุดโทนนะครับเขาไปช่วงเจอจังหวะตะกรุดโทนก็ได้ตะกรุดโทนครับ เขาไปช่วงเจอจังหวะตะกรุดชุดก็ได้ตะกรุดชุดนะครับ ที่นี่อันนี้อาจจะไปวัดสองหลอดนั้นได้มาสองดอกนี่นะครับเอามาพ่วงเอามาเงียบใส่กัน มาเงียบใส่กัน นะครับแล้วก็มาแขนแอวแขนแอวบ่ฮู้จักรักษาโอ้เสียดายตะกรุดเบิ่งหักมึงเนี่ย ของดีๆไหมหักเหมือนไหมไอ้เชือกยังแน่นๆอยู่เลยครับนี่นะครับ เชือกยังแน่นอยู่เลยยังดีๆอยู่เลยสงสัยใส่บ่ทันโดนเนี่ยใส่บ่ได้โดน หัก นะครับ กินเลยสิเอาทิ่มไว้หิ่งยังเนาะพอดีผมมีพ่อนะครับก็เลยขอซื้อเพิ่นนะครับ พ่อก็เลยไปขอซื้อเพิ่นลักษณะการทักนี่เบิ่งนี่ครับลักษณะจังซี่แหละครับนี่ เป็นแบบทักเกี่ยวนะครับทับกันนะครับ อ่าทักเกี่ยวทับกันเด้อนะ อ่าว่านี่ เป็นทักครึ่งดอกครับทักครึ่งดอกทักครึ่งนึงมาทับฝั่งนี้ทับทักฝั่งนี้ไปทับฝั่งนี้นะครับอ่า เขาจะเห็นรายละเอียดอยู่เนาะรายละเอียดการทักนะพอจะมี อ่าร่องของการคบของอันนั้นอยู่นะครับของเชือกอยู่นะครับ มาคบฝั่งนี้อีกนะครับแล้วก็มาคบฝั่งนี้อีกนะ อ่าสองถึงสามรอบนะครับ อันนี้ชัดเจนแท้ชัดเจนตะกรุดดอกน้อยนะครับสองนิ้วครึ่งกะอยู่ประมาณนี้แหละครับอ่า กะรอยทักที่เป็นแบบนี้นะไอ้เป็นนี่ไอ้ที่เป็นรอยทักแบบทับกันทับกันที่ที่เนี่ย อันนั้นผมบ่แนะนำนะครับอาจจะบ่ท่านอาจจะบ่ได้ถึงยุคปู่ทองก็ได้อาจจะเป็นยุคอาจารย์ทินซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหารูปสำคัญของหลวงปู่ที่ซอยจานแล้วก็ซอยเฮ็ดตะกรุดในช่วงเวลาที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับนะก็ที่เป็นพระลูกวัดหลายๆรูปนะครับที่มาซอยกันจานตะกรุดนะครับเพราะว่าผมสอบถามจากคนในท้องที่พื้นที่แล้วนะครับ ว่าการจานตะกรุดหลวงปู่บ่ได้เฮ็ดคนเดียวนะครับพอถึงเลิกย่ำวันดีหลวงปู่ก็สิให้ลูกพระลูกวัดนี่มาซอยจานซอยทักนะครับอันใดทักท่านก็ได้ทักอันใดทักบ่ท่านก็สิเป็นตะกรุดเปื่อยไปนะครับ ญาติโยมมามาขอรับกะหลวงปู่ก็สิจับให้เลยนะครับมาขอทำบุญมาขอบูชากะหลวงปู่ก็สิจับให้เลย แล้วแต่ผู้ใดสิได้แบบใดไปนะครับ อันนี้คือชุดของวัตถุมงคลเครื่องรางของจังหวัดอุดรครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทองนี่นะครับโดยเฉพาะตะกรุดนี่นะครับเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองอุดรนะครับประเภทเครื่องรางนะนะครับต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของเมืองอุดรเลยนะครับสำหรับตะกรุดหลวงปู่ทองวัดบ้านโนนยางนะครับ ศิษย์อีกรูปหนึ่งและเป็นศิษย์รูปสำคัญของหลวงปู่ดีเนาะวัดมัชฌิมวาสแล้วก็เป็นบูรพาจารย์ให้ครูบาอาจารย์สาย มหานิกายจังหวัดอุดรอีกหลายรูปครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หลวงปู่ โทน หลวงปู่ ยังเกาะผมก็เริ่มซื้อแต่อาจารย์หลวงปู่วัดบ้านหมูม่นไหม หลวงพ่อ สมพงษ์วัดพระราชสีนะครับอ่าซึ่งเป็นลูกศิษย์ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นน้องหลวงปู่ท่องนะครับอ่าแล้วก็หลวงปู่เชวีพวกอย่างนี้ครับนะเป็น ลูกศิษย์ลูกหาเป็นศิษย์รุ่นน้องของหลวงปู่ท่องคือกันนะเป็นร่วมสำนักเดียวกันคือหลวงปู่ดีเนาะวัดมัชฌิมวาสแล้วก็อีกหลายรูปครับที่บ่ได้เอ่ยถึงนะครับ แบบนี้นะผมแนะนำนะครับว่านี่เป็น จังเหรียญจังสีนะครับเมื่อก้อนนี่นะนะครับเมื่อก้อนเหรียญเหลี่ยมเดิมนี่ สองพันหาถึงสามพันนะครับเหลี่ยมเดิมเหลี่ยมจากวัดเลยนะนะครับหลังรูปสวยๆบ่มีขับเก่านะครับ ถ้าเป็นเหรียญเปื่อยนะครับถ้าเป็นเหรียญเหลี่ยมเปื่อยๆนะครับเหลี่ยมเก่าจากวัดนี่ก็อยู่อ่าพันปลายถึงสองพันนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบที่กรอบแตกยังแกะมาแบบนี้นะครับก็อยู่พันกว่าบาทนะครับอ่าต้องบอกว่าเป็นของดีนะเฮาอย่าพยายามมองข้ามของถิ่นฐานบ้านเฮานะครับเป็นวัตถุที่มีการเล่าขานสืบต่อถึงประวัติคุณครูบาอาจารย์อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นจนได้มีเรื่องเล่าขานมากมายในในท้องที่แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องท้องที่นะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเล่นพระเขามาเก็บสะสม วัตถุมงคลที่หลังจากคนที่เขาเล่นมาก่อนอยู่แล้วก็พยายามศึกษาให้ดีนะครับแบบใดที่เขาเล่นหากันแบบใดที่เขานิยมชมชอบกันแบบใดที่มีประสบการณ์นะครับบ่แม่นว่า อยากเล่นหยังก็เล่นซุ่มที่ซุ่มหาไปนะมันบ่ถึกนะอ่าเศรษฐีถือก็คือถือของเก๋นะครับ <laughs> นี่ก็มาบอกมาแนะนำกันเอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับมื้อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือว่ากดติดตามเลยแหละครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อที่ได้มีคลิปวิดีโอแนะนำวัตถุมงคล มาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วเนาะถ้าผู้ใดมีคำถามหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เด้อครับเด้อหรือว่าอยากจะ ส่งวัตถุมงคลมาให้ทางช่องตรวจสอบให้หรือว่าอยากจะให้ทางช่อง ซอยเซาบูซ่าก็ยินดีเช่นกันครับอันใดที่เซาบูซ่าได้ก็สิเซาบูซ่าให้อันใดที่เซาบูซ่าบ่ได้ ราคาสูงเหนือบาโกแรงก็สิหาคนมาเซาให้นะครับหรือว่าอยากจะส่งมาให้แนะนำมาให้รับชมรับฟังกันก็ยินดีคือกันครับอ่า ก็แนะนำนะครับอยากให้เหรียญตะพระแท้นะครับอย่าเหรียญตะพระ กูพระเพิ่นพระนั่นนะเหรียญพระแท้สากลนะครับนะไปทั้งไหนกับมันขายได้ถึงมันจะขายขาดทุนแกกับมีราคาให้ก็ยังดีนะครับ เอานะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ